บัดนี้วันที่21มิถุนายนพุทธศักราช2568เป็นวันที่52ที่ข้าพเจ้าในธนพ,พัฒน์ผลิตสิทธิ์างคูลขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระผลิตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาและอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจอ่อในอัคระพยังชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิน 1. บทกาบพระรัตนไตอรหังสัมมาสัมพุทโธพระควาพุทธังพระครวตังอภิวาเทมิสวาขาโตพระวตาธรรมโมธรรมังนมัสามิ สุปฏิปันโนพระควโตทราบว่วสาวสังโคสร้างคังนมามิสองบทบูชา,าพระไัรลีพินาตอารหังสมาสัมพุทโธสูจิรังปรินีพุโตผู้เนหิธารามาโนธานิปาร a m หิจติสติยาวะชีวังอารหังพุทธังธรรมังสร้างคังสรนังขตโตภูเชมิรัตนาตายังธรรมังธรามิสอตินาสามบทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเรสุอัตตราชัันตุเทวตาสัทธมัมมุนิราชัสสุนันโตสักขโมทังสักเคกามจารูเปกิริสิขาราตเตตันตริเควิมาเนทีเประเทจักาเมตจรุวันะคะเนเคหวาทุมิเขตแตภุมมาจวันภุมมาจะยันตุเทวาชราทธราวิสเมยคขาคันทัพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวาราวจานังสารวเมสุนันโต ธรรมสวนาการุอัยยมพัทันตาธรรมสวนาการุอัยยมพัทันตาธรรมสวนาการุอัยยมพัทันตาสี่บทสวดปุพะภาคะนมะการนโมทัสสะภะคะวะโตระหัสโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมทัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้า suai serana kemenapa putang sararanan kacami tamang sararanan kacami sang Ka sararanan kacami Du ti yang pi putang sararannan kacami itu ti yangamang sararanan kacami itu ti yang pisang kang sararanan นาติเมสระนังอันยังพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชนเชนะโสติเมโหตุสัพพธานาติเมสระนังอันยังธรรมโมเมสระนังวรังเอเตนะสัจจวัชนเชนะโสติเมโหตุสัพพธานาติเมสระนังอันยังสังโฆเมสระนังวรังเอเตนะสัจจวัชนเชนะโสติเมโหตุสัพพธาเจ็ดบทสวดติรัตนปนามาคาถา ကိုယ်တောင်နမေရတနာပုတသစိရတိတံသမ္မังနမေရတနာပုတဝိสุတိသာရံသံနာနမေရတနာပုတသုစိရတိတေအေတောနမေတေရတနာနာနာတယဝဟံသမ္မသမောဆရိတဝတုဝိເສစပုတံ อัญโยยานยุตตาคุณายโยวสภวตาอสุมิตยมิิดตเทวยธาติทันเทเอกามวินาติตาเรสมาสัมภเวนาโรเกคทาติจจิเรจปาตุภูตังคัมพีรยานวิสยังอติทุตัสสัวิญญูหิปันธิตาชาเนหิวิชานยารูปังโรกามีเกหิจิกาทันจุปารพาณียัเกสัจิสุทุวิตัคุณกายตานาเมหิเยวชนตายาสวัสุตัมปิ สูวิตสูตัมปิสมุปสะตัมมนาสีสุทธาปะสะทัทธานังปุญญาติกานามะสมุตตะนามุปุณณะภูมังทุกท่าปมุจนาโมขะสารานังขะตานังโพชาราเฮโสปะระมังอะภิปูชาเนยังนิพพานะสัจฉิกริยายุปนิสัยยัตังสัมมากิเรสัมมาสัมมาระโสธนะสิทธิยาจารสมาธิอัตถะกุสเรหุปะเสวนียัง ปานิฮิจัปปิสารนังขามณียามีวัตสัมมาหิตังเิระตังสารนังขัตตมหะรัตินที่วังคณะเนสุนัมสัมมานาปูเชัยมจาปปิสัสสตังสุปัสสนจิตตาตัถานุปาริจาริยาสัทธาราตาจปุญเยนะตถาสุขเตนะสุขีพะเวโมเตเชนะตัสสะจัสถาปิสุวัติโหตุโยเตธัธรรมะวินัยยมิปมานาปูโต โรกโคตารพีสมยโณนิยตโสสุโขจันตัสสะอนิสยัจจยายะยยํปิโหตุวัตโตตะเยปาริจิตโสสุปัสสาทกโร8นมกะระสิทธิคาถาโยจกุมะโมหะมลประกโทสมะวะปุโตสุคโตวิมุตโตมารสัลภาสวินโมจยันโตปะเปสิเขมังเจระตะวิเณยังพุทธังอรันตังศีรษะนามีโรกัสสะนาท่านจวินายกัญจา ตัณเตชาสัตย์เตชยาสิทธิมโหตุสัพพันตรายาจวินาจมิโตธรรมโมทัชโยวิยตัสสะทัสสัตถุทัศเสสิโรกัสสาวิสุทธิมังคังเนยานิโกธรรมตราสาธารีสาตาวะโหสันติกโรสุจินโนธรรมังรังตังสีสะนะมามิโมหะปะทารังอุปัสสนตถาหัง ตันเตชะซาเตชะยาเิติโหตุสัพันตระยาจวินาเสมนโตสัทมเสนาสุขตานุโคโยโรกัสสะปาปูปกิเรสะเชตาสัตโตสยังเศรินิโยชฉโกจสวากาตะธรรมังวิชิตังกรติสังขังวรันตังศิลสามามมิพุทธานุพุทธังสมัสสีรติทิงตันเตชะซาเตชะยาเิติโหตุสัพันตระยาจวินาเสมมโต เก้าบทสวดนโมการภัตถกะคาถานโมราหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะมหสิโนนโมอุตตมะธรรมสัพสะสวะคาัสเสวะเตนิทะนโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธะสิระติถิโนนโมโอมาตยารัตถสารัตนาตยัสสัสสรุขังนโมโอมาคาติตัสสะตัสสะวัตุตยัสสปินโมกาลภัภาเวนวิกขชนโตปะทวานโมกาลานุพพเว ສุวัติโหตุสัพพทานะโมกานัสสะเตเจนะวิถิมหิโหมวิถิมหิโหมิเตชวาสา